สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ อินทรีแอดแวนเจอร์ นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยในสถานที่ต่างๆ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาประมาณ 3 ชั่วโมง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับอำเภอแก่งกระจานณบ้านสวนสบายใจนะครับ ก่อนที่เราจะไปผจญภัยกันเรามาทำความรู้จักกับพี่ไกด์ของเราก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ
นี่คือพี่แบงค์นะครับจะเป็นไกด์ที่พาเราไปผจญภัยตลอดทริปนี้นะครับพี่แบงค์ครับ
ครับ
เราจะไปไหนกันก่อนครับเนี่ย
เดี๋ยวช่วงเช้าเราจะไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ฐานผจญภัยของเราก่อน <coughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ย สัมภาระต่างๆ ให้น้องเอเอาไปฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ของรีสอร์ททางด้านนั้น
ได้ครับผมงั้นไปกันเลยครับ
ครับ ยืนตรงนี้นะครับจนถึงฐานผจญภัยที่เราจะไปกันระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะฮะ
จากจุดที่เรายืนอยู่นี่ไปถึงฐานนี่ประมาณกี่กิโลครับพี่
ประมาณแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่เดินไปเราจะใช้รถ ATV นี่นะฮะ
ว้าว กำลังอยากลองเลยครับ
ไปเลยครับ
The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ฐานผจญ พอแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งเราจะไปตื่นเต้นกันครับพี่แบงค์ครับไอ้ฐานนี้เขาเรียกว่าฐานอะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้ฐานคือเรียกว่าฐานกิจกรรม High Rope นะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมด
อืม
3 ฐาน
ครับ
นะครับ ฐานแรกก็คือจะเป็นอันนี้เรียกว่า High Rope ก็คือน้องเอเนี่ยต้องเกาะสลิงแล้วก็เดินตามเชือกตามเชือกตามเชือกไปถึงศาลาตรงนั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับผม
เสร็จแล้วฐานต่อไปคือน้องเอจะต้องไต่ สะพานไม้
นั่นไง
นะครับ ไปจนถึง ฐานที่ 3 ที่เรียกว่า Flying Fox
Flying Frog นะฮะ
นะครับ ก็คือจะโหนสลิงจากฝั่งนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นระยะทางทั้งหมด
ตัวที่สอง ตรงนี้ โอ้
300 เมตร
ไกลมากครับนี่ข้ามน้ำไปเลยนะครับเนี่ย
ไกลครับผม ครับ
แต่ว่าก่อนจะเล่นนี่เราต้องมี safety นะฮะ
ต้องมี safety ก็ต้องประกอบไปด้วยถุงมือนะฮะไว้โหนสลิง แล้วก็มี belt
ครับผม
แล้วก็หมวกกันน็อก นะครับ
Remember when you were a madman? Thought you was Batman and hit the party with a gas can. Kiss me, you animal. You run the company. Fuck like a Kennedy. I think we'd rather be burning your information. Blowing artery. In plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation. And right here, right now, all the way in Battery City, the little children raise their open, filthy palms like tiny daggers up to heaven. And all the juvie
ครับ
ตื่นเต้นมากสนุกมากครับ
ตื่นเต้นแต่ว่า อันนี้ว่าตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวจะมีอีกที่หนึ่งตื่นเต้นกว่านี้อีก
มีมากกว่านี้อีกเหรอครับเนี่ย
มีมากกว่านี้อีกครับ
โอเคผมอยากไปครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
โอเคฮะ แน่เลย
มันไปเล่นมาสวนสยามอ่ะ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่อะ
นี่ไง ถึงละ
โอ้โห สูงสูงมากเลยครับพี่แบงค์
ครับ ครับสูงครับ
ประมาณตึกชั้นครึ่งได้เลยเนี่ย
ประมาณนั้นครับประมาณตึกชั้นครึ่ง
เออพี่แบงค์ไอการเล่นสไลเดอร์เนี่ยมันมีข้อควรระวังอะไรบ้าง
<coughs> ก็คือข้อควรระวังสำหรับที่นี่นะครับก็คือนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยก่อนจะเล่นก็ต้องสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับ
อ๋อไอเสื้อที่ผมใส่อยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับถ้าใครไม่สวมนี่คือเราทางเราจะไม่ให้เล่นแล้วก็มีเทคนิคนิดนึงเวลาเราลงมาเนี่ย ให้เราเอามือกอดอกแล้วก็พยายามยืดขาลงมาใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนข้างๆใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวอวัยวะเราจะโดนข้างๆแล้วจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการบาดเจ็บได้
อืม
นะฮะก็คือเรานอนลงมาหรือนั่งลงมาห้ามยืนเด็ดขาดแล้วก็ห้ามเอาหัวลงมาเด็ดขาด
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสำลักน้ำ
ใช่เดี๋ยวมันจะสำลักน้ำและอย่างหนึ่งก็คือเราจะสังเกตว่าข้างล่างมันจะเป็นน้ำแล้วมันจะลึกนะฮะ
แต่ไม่ต้องห่วงใช่ไหมครับเพราะว่ายังไงข้างล่างมีน้ำไม่บาดเจ็บแน่นอน
ครับผมปลอดภัยแน่ครับถ้าเกิด
ปลอดภัยแน่นอน
เราเล่นตามกฎกติกานะฮะ
เดี๋ยวผมจะลงไปมันกับสไลเดอร์แล้วตอนนี้พร้อมครับ เอาละครับ
ไปเลย
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่สไลเดอร์ลงมา ความรู้สึกคือโคตรตื่นเต้นเลยครับบอกได้คำเดียว เยี่ยม บอกคำเดียวครับว่าสนุกมากมันเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นมากครับเพราะจากข้างบนลงมาเนี่ยมันสูงมากครับ มันแบบท้าทายครับมันเป็นการ adventure จริงๆฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ หลายรอบด้วยรู้สึก ชอบมากครับเพราะอากาศดีน้ำเย็น มันมีอะไรที่จะทำให้ผมเปียกได้อีกไหมครับพี่แบงค์
ครับมีครับกิจกรรมสุดฮิตของที่นี่เลยเดี๋ยวพี่จะพาน้องเอไปล่องแก่ง
ว้า
ชอบไหมครับ
ชอบมากครับผมชอบล่องแก่งมากเพราะว่า มันแบบได้ออกกำลังกายด้วยผจญภัยใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ไปพี่แบงค์
ครับถึงแล้วครับกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการล่องแก่ง
ล่องแก่ง
นั่นเองนะครับ
นี่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับพี่แบงค์ก็ยืนอยู่ที่ จุดที่จะออกไปล่องแก่งกันนั่นเองนะครับ
ทางจากนี่ไปถึงที่หมายของเราก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่ง
ตลอดข้างทางนั้นก็จะเป็น กระแสน้ำที่ มีโขดหินบ้างมีอะไรบ้าง
มองไปนี่ก็เชี่ยวพอสมควรนะครับ
ครับก็พอสมควรครับ
น่าจะมันครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะ ไปมันกันครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางกันมาด้วย
ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่ตามมากับเรา
มีสีสันน่ะน่ารักน่ารักครับฝั่งนู้นครับ
ใช่ครับดูครับ
นี่
ชาวต่างชาตินะครับ
ถึงจะมีโปรยปลายมาเล็กน้อยนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการผจญภัยของเราในวันนี้นะครับ
ถูกต้องครับ ลุย แจ้งครับ
ครับ
ผมชักชอบที่นี่แล้วเริ่มมีความรักที่นี่แล้วเพราะว่าบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ พายเรือล่องแก่งแบบนี้สบายใจจังเลยครับ
ครับ สังเกตได้ว่าสองข้างทางนี้จะเป็น ธรรมชาติทั้งหมดนะจะเป็นป่าดงดิบ
ใช่ ผมแทบไม่ยินเสียงรถเลยนะครับมีแต่เสียงนกเสียงน้ำ ธรรมชาติที่แบบ สดชื่นสบายมากเลย
เดี๋ยวเราจะล่อง เรือกันประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเพื่อไปที่พักของเรา
เยี่ยมไปเลยครับ
ตามแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
แบงค์ครับ
ครับ
ผมนั่งอยู่บนเรือมานานแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะไปลองเปลี่ยนบรรยากาศดูสักหน่อย
เป็นไงครับน้องเอ
โดยการจ้ำลงไปในน้ำครับผม
อ๋อได้เลยครับตามสบายครับเพราะเรามีเสื้อชูชีพ
แล้ว เดี๋ยวผมเจอพี่ปลายทางนะครับ
โอเคครับแล้วเจอกันครับเชิญเลยครับ เป็นไงครับเอ๊ะ เย็นสบายไหม
เย็นสบายมากเลยครับตอนนี้
เป็นไงครับ กับการล่องแก่งครั้งนี้
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ สนุกมากแล้วก็ ตลอดทางเนี่ยมีอุปสรรคมากมายครับ ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ แล้วพรุ่งนี้นี่เราจะไปไหนกันต่อครับพี่แบงค์
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปที่เขาพะเนินทุ่งนะครับไปสัมผัสกับทะเลหมอกความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตี
อืมครับ กี่โมงครับพี่
4
โอเคฮะตี 4เจอกันครับพี่ครับ
ครับผม
โอเคเจอกันครับ
เจอกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมผจญภัยมาทั้งวันแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่พักนั่นเองนะครับ เป็นบ้านสไตล์ทรงไทยบรรยากาศไทยๆนะครับ หลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันต่อ ได้ข่าวว่าที่นี่นั้นบรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดรับประทานอาหารเย็นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มองไปรอบๆนี่ก็มีแต่เสียงธรรมชาติที่สวยงามภายใต้แสงเทียนนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำ story อาหารของที่นี่ก่อนดีกว่า อาหารพวกนี้เนี่ยติด top 10 ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยำผักกูดใส่กุ้ง แล้วก็น้ำพริกกะปิผักรวมนะฮะ และที่ผมชอบที่สุดก็คือเจ้านี่ครับ ทอดมันสบายใจนะครับ ฟังชื่อแล้วก็น่ารับประทานซะหน่อย ผมขอชิมก่อนนะครับ เยี่ยมมากครับ รสชาติยังเหมือนเดิมกรอบนอกนุ่มในนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ต้มยำรวมมิตรครับ ขอชิมสักครู่นะครับ สดชื่นครับ แน่นเครื่องมาก รสชาติก็จัดจ้านมากครับ พูดถึงการผจญภัยในวันนี้นะครับ ก็สนุกตื่นเต้นมากครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานทดสอบความฟิตของร่างกายครับ ฐานผจญภัยต่างๆ มันมากครับ ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆอ้อพรุ่งนี้เช้านะครับ อย่าลืมว่าเรามีนัดกับพี่แบงค์นะครับ ตอนตี 4เพื่อที่พรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะไปชมบรรยากาศธรรมชาติที่หนาวเย็นสบายๆนะครับ ที่ทะเลหมอกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ หิวจังเลย แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมหมอกทางด้านบนนะครับ เราต้องซื้อตั๋วที่นี่ก่อนนะครับ พี่ครับ ขอตั๋วใบหนึ่งครับผม
ก็บัตรค่าธรรมเนียมเข้าคนละ40 บาทค่ารถ30 บาทครับ
อ๋อโอเคครับ นี่ครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั๋วมาแล้วครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ราคาตั๋วจะอยู่ที่ประมาณ 40 บาทนะครับ ส่วนเด็กก็ 20 บาทนะครับ แล้วก็เวลาที่เข้าชมเนี่ยจะมีเวลาตอนที่ตี 5ถึงประมาณ7 โมงเช้านะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ คนที่จะไปชมหมอกเนี่ยจะขึ้นไปเวลานี้นะครับ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งนะครับ คือช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ มีคนไปกางเต็นท์อาจจะมีการรีแลกซ์กันนิดนึงที่ชมวิวธรรมชาติที่ประมาณที่สวยงามที่ว่า ชิลๆฮะ ถ้าใครอยากชิลก็เดี๋ยวตามผมขึ้นไปเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ 6:55 นนะครับ อากาศกำลังดีทีเดียว พี่แบงค์ครับเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นมีคนมากางเต็นท์อยู่ด้วย
ครับ
ที่นี่เขาให้เต็นท์นอนได้ใช่ไหมครับ
ก็คือที่นี่จะรับนักท่องเที่ยววันละ 150 คนนะครับ แล้วก็จะคิดค่าเช่าเต็นท์เนี่ยคนละ
อืม
30 บาทครับผม ก็คือสามารถมาเช่าเต็นท์แล้วก็มาพักที่นี่ได้
อ๋อ
เพื่อตอนเช้าจะมาชมทะเลหมอก
อ๋อ
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ชอบบรรยากาศหนาวเย็นแบบนี้ชอบชมธรรมชาติแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ทะเลหมอกครับผม ตอนนี้ผมก็ รู้สึกว่าอากาศกำลังดีเนาะ
อากาศดีมาก
ผมอยากรู้ว่าไอ เขาพะเนินทุ่งเนี่ยมันมีความเป็นมาไงพี่แบงค์
เขาพะเนินทุ่งนะครับ ที่เราอยู่กันที่เนี่ยนะฮะตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติ 50 กิโลเมตร
อืม
นะครับ เดี๋ยวจากจุดชมวิวเนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็น
อ่า
ทะเลหมอก
ใช่ใช่
นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,200 เมตร หรือว่าประมาณ 1 กิโลเมตร
ก็ถือว่าสูงมากสูงพอสมควรเลย
นะครับ สูงสูงครับ อากาศที่นี่จะเย็นตลอดปีนะฮะแล้วทะเลหมอกเนี่ยทะเลหมอกนี่ก็จะมีทั้งปีเหมือนกัน
มัน
แต่ก็จะสวยมากในช่วง หน้าหนาว ครับผม
เท่าที่ผมเห็นเนี่ยหมอกก็เริ่มที่จะหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ก็เยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
นะ
เยอะครับ
งั้นเดี๋ยว ผมเข้าไปชมข้างในดีกว่าว่าหมอกจะเยอะขนาดไหนความสวยงามของมันนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวฮะ
ครับผม ครับเชิญน้องเอเลยครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมได้ยืนอยู่ที่จุดที่สูงที่สุดและสวยที่สุดของเขาพะเนินทุ่งนะครับและภาพเบื้องหลังผมนี่ก็คือจุดชมทะเลหมอกนั่นเองนะครับบรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลยทีเดียวนะครับอากาศกำลังหนาวเย็นพอดีพอดีนะครับผู้คนก็เริ่มทยอยขึ้นมาถ่ายรูปกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศข้างล่างกันนะครับผม ตามมาเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการชื่นชมทะเลหมอกในเช้าวันนี้บรรยากาศดีไม่น้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันต่อนะครับแต่ที่ไหนผมยังไม่ทราบเหมือนกันต้องไปถามพี่ไกด์เราก่อนนะครับพี่ไกด์เรารออยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม บรรยากาศที่ผมไปสัมผัสมาเมื่อกี้นะครับ ขอแค่สองคำเดียวว่าสุดยอดมากครับ
ครับ
ใจมาก คราวหน้าผมจะมาอีกนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากครับของเมืองไทย
ครับ
แล้วการผจญภัยต่อไปของเรานี่จะไปที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปบ้านดินนะครับ
กันไปเลยนะครับ
เชิญครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์เตรียมการปลดปล่อยเรือนจำกลางชั่วคราวเขากลิ้งนะครับ
อ๋อครับ
ที่นี่เป็นทั้งเรือนจำกลางชั่วคราวแล้วก็